Exclusive mix by D J Naldo Morano Mix D J of the Philippines.
สวัสดีค่ะ พบกับเมลอนนะคะ และรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะเดี๋ยววันนี้เมลอนจะพาทุกคนมากินขนมหวานคลายร้อนกันนะคะ ตอนนี้เมลอนอยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านต้ากงนะคะเฉาก๊วยไต้หวันอยู่แถวสนามบินน้ำนะคะ ที่นี่เขาไม่ได้มีดีแค่เฉาก๊วย เขายังมีพวกนมสดเต้าทึงบิงซู ไอศครีม ขนมปังปิ้ง ขนมปังนึ่ง แล้วก็ท็อปปิ้งอีกหลากหลายเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในว่ามีอะไรให้กินบ้างตามไปเลยค่ะ สั่งตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ เซตที่สามนี่คือมี อ๋อ ก็คือเฉาก๊วยไต้หวันกับ จี สี่ เฉาก๊วยนมสดอันนี้ใช่ไหมคะ อ่า เซตที่เมลอนสั่งนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่นะคะ จะมีให้กันทั้งหมด สาม เซต แต่เซตที่เมลอนสั่งนะคะ จะเป็นเซตนี้ค่ะ ก็คือจะมีขนมปังนะคะ คู่กับสังขยาเลือกได้ว่าเป็นปิ้งหรือเป็นนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเมนูเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ เฉาก๊วยไต้หวันนมสดนะคะ กับอีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็นเฉาก๊วยไต้หวันห้าเซียนค่ะ ทั้งเซตอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ ข้างในบรรยากาศร้านนะคะ เขาก็จะแตกต่างเป็นสไตล์จีนนะคะ มีโคมไฟสีแดง
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
ตอนนี้เซตที่เมลอนสั่งมาแล้วนะคะ ก็คือจะมีขนมปังนึ่ง เขาให้เลือกนึ่งหรือปิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสังขยา แล้วก็จะมีสองอย่างเป็นเต้าทึงกับเฉาก๊วยนมสดนะคะ กินขนมปังก่อน สังขยาไม่ได้หวานมากค่ะ มีกลิ่นใบเตยขนมปัง นุ่มค่ะ เมนูนี้จะเป็นเฉาก๊วยนมสดนะคะ นมสดอ่ะไม่ได้หวานมาก หอมมาแล้วก็เฉาก๊วยอ่ะหนึบๆเลยค่ะ ชามต่อไปนะคะ จะเป็นเต้าทึงเย็นนะคะ ในชามมันก็จะมีรากบัว มีแปะก๊วย มีลูกเดือย มีเฉาก๊วย มีถั่วแดง แล้วก็มีนะ แล้วก็มีลำไย ข้างล่างก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งป่นมานะคะ อันนี้สดชื่นมากเลยอ่ะ น้ำลำไยเขาอ่ะ เหมือนมีเขาใหม่เหมือนแบบเป็นน้ำตาลทรายแดงแบบมีความเป็นกรดๆอ่ะ กินแล้วสดชื่นมากเลยค่ะชามนี้
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากมาเติมความสดชื่นนะคะ ก็แวะมาได้ที่ร้านต้ากงนะคะ อยู่ตรงข้ามกระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่นี่เขาไม่ได้มีดีแค่เฉาก๊วยนะคะ อย่างที่บอกก็แวะมาได้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงที่ช่องไบรท์ทีวีนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok แอดเมลอนแสนดีตอน แล้วก็แฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.